ต่อไปเรามาดูถึงการบันทึกเกี่ยวกับตัวรายได้กันนะครับ สำหรับตัวรายได้เนี่ยเรา รู้อยู่แล้วว่าในสมการบัญชีก็คือ สินทรัพย์เท่ากับหนี้สิน บวกทุนบวกรายได้หักค่าใช้จ่าย นั่นก็หมายความว่าตัว รายได้เนี่ย nature ของเขาก็คืออะไรครับ เครดิตนะครับ สินทรัพย์ นะครับ asset เท่ากับ หนี้สิน บวก ทุนนะครับ asset เท่ากับ liability บวกกับ equity ในส่วนตัวตัวของ equity เองเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกระทบด้วยการเพิ่มขึ้น ของตัว รายได้นะครับ revenue กับ หักออกด้วยตัว ค่าใช้จ่ายคือ expense นั่นหมายความว่าตัวรายได้เมื่อมาเพิ่มทุนก็คือเป็นเครดิต ตัวค่าใช้จ่ายนี้มาลดทุนก็เป็นเดบิตนะครับทีนี้ นั่นหมายความว่าเมื่อเรา มีรายได้นะฮะถ้าหากเป็นการได้รายได้จากค่าบริการนะครับในตัวบัญชีตัว T เนี่ยนะฮะ ส่วนของตัวรายได้ ก็จะถูกนำเข้ามาทางด้านเครดิตก็คือเราก็จะเดบิตตัวตัวเงินที่เราได้มาเช่นเดบิตเงินสด เครดิตรายได้ก็แยกประเภทไปเป็นรายได้ค่าบริการนะ แล้วถ้าหากเราเป็นธุรกิจบริการแต่ทีนี้ถ้าหาก เราเป็นธุรกิจ ซื้อมาขายไปละนะครับ เราก็จะไม่มีบัญชีรายได้แล้วแต่เราจะมีอีกบัญชีหนึ่งที่เราเรียกกันว่าบัญชีอะไรฮะ บัญชีขาย นะครับนั่นหมายความว่าเมื่อเรา ขายสินค้าเป็นเงินสดเราก็จะเดบิตเงินสด เมื่อเราได้รับมาแล้วเราก็จะมาเครดิตเข้าที่บัญชีขายตรงนี้นะครับ ถ้าหากเป็นการขายเชื่อก็เดบิตลูกหนี้ เครดิตบัญชีขายเชื่อหรือบัญชีขายก็ได้นะอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับการที่เราจะตั้งตัว บัญชีนะแยกประเภทนะครับทีนี้การบันทึกขั้นต้นก็ขึ้นอยู่กับระบบที่เราใช้ อาจจะบันทึกขั้นต้นที่ journal ถ้าเป็นการขายเชื่อก็บันทึกขั้นต้นที่ สมุดรายวันขายนะครับทีนี้ตัวขายเนี่ย พอเรา ดู องค์ประกอบอื่นที่เกี่ยวข้องกับการขายอย่างที่เราได้เคยคุยกันมาในเรื่องของตัว งบกำไรขาดทุนก็คือเราจะพูดถึงว่าตัว ขายสุทธิ หักออกด้วยต้นทุนขายนะครับ ได้เป็นกำไรขั้นต้นที่ตัวขายสุทธิก็คือองค์ประกอบของเขาก็คืออะไรครับ ขายหักด้วยรายการรับคืนสินค้าแล้วก็รายการส่วนลดที่จ่ายให้กับ ลูกค้านะครับนั่นก็หมายความว่าตัว เจ้าตัว รับคืนกับ ตัวส่วนลดจ่ายเนี่ย จะต้องเป็นรายการฝั่งตรงข้ามกับฝั่งขายเพื่อที่จะให้ เกิดผลเป็นรายการขายสุทธินั่นก็คือ เราก็จะเปิดบัญชีแยกย่อยออกไปอีกสองตัวก็คือบัญชีอะไรครับ บัญชี รับคืนนะครับ ซึ่งบัญชีรับคืนก็จะมี nature ด้านเดบิต กับอีกอันนึงก็คือบัญชี ส่วนลดจ่าย ทางด้านเดบิตเช่นเดียวกัน ส่วนลดจ่ายตัวนี้ก็คือส่วนลดเงินสดที่เราให้กับลูกค้าในกรณีที่มีการขายเชื่อนะครับ ถ้าหากเป็น ส่วนลดการค้า หรือที่เราเรียก trade discount เนี่ย คือส่วนลดที่เราให้กับลูกค้าทันทีที่มีการซื้อในปริมาณมากๆหรือ พูดง่ายๆคือจากการขายส่ง ตัวนั้น ไม่ถูกนำมาบันทึกนะฮะเนื่องจากตัวนั้นจะ ไม่ปรากฏอยู่ในตัว หน้าเอกสารรับเงินนั่นเองนะครับทีนี้ก็คือเราเราเห็นแล้วว่าตอนนี้นะ ถ้าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับ ซื้อขายสินค้านะครับ ในการขายก็คือเราก็เครดิตที่บัญชีขายนะครับแล้วก็ ถ้ามีการรับคืนก็มาเดบิตที่บัญชีรับคืนถ้ามีส่วนลดจ่ายส่วนลดเงินสดที่เราให้กับลูกค้าเราก็ไป เดบิตที่ บัญชีส่วนลดจ่ายนั่นเองนะครับทีนี้ สำหรับการได้รับสินค้ามาหรือพูดง่ายๆคือเรา ในตัวโครงสร้างของตัว งบกำไรขาดทุนเองเนี่ยนะครับ ในตัวของ profit and loss นะครับกำไรขาดทุนนะหรือบางคนก็เรียกว่า income statement เนี่ย มันจะเริ่มเริ่มต้นจากรายการ ขายซึ่งก็คือขายสุทธิ ซึ่งตรงนี้เรา ได้รายการ ขายสุทธิแล้วนะครับ จากนั้นหักออกด้วยตัว ต้นทุนขายนะครับ ได้เป็น กำไรขั้นต้นนะครับ ถึงจะมาหักออกด้วยตัว ค่าใช้จ่าย นะครับก็จะเป็น กำไรสุทธินะครับทีนี้ ในส่วนของตัวต้นทุนขายตัวนี้นะครับ ก็คือเรื่องของอะไรเอ่ย รายการซื้อ นะครับ ส่งคืน ซื้อค่าขนส่งขาเข้าส่งคืนแล้วก็ ส่วนลดรับนะครับทีนี้เราก็มาดูก่อนว่า นั่นหมายความว่าอะไรครับเรามองคร่าวๆกันก่อน เมื่อรายการที่เป็นตัวรายได้นะครับเราตั้งต้น ที่เครดิตนั่นหมายความว่ารายการซื้อก็ต้อง เป็นตรงกันข้ามกันนะฮะหรือพูดง่ายๆก็คือเป็นตัวต้นทุน บางครั้งถ้าหากเราจะมองอีกอันหนึ่งก็คือเรามองว่าเป็นตัว รายจ่ายก็ได้แต่เป็นเป็นเป็นรายจ่ายประเภทต้นทุนขายนะครับ ดังนั้นตัวซื้อ nature ของเขาก็จะอยู่ทางด้าน เดบิตนะ เมื่อเรา ได้สินค้ามานะครับ เราได้มาจากการบันทึก บัญชี ซื้อนะครับ ตอนซื้อก็เดบิตซื้อ เครดิตเงินสด นะครับ ซื้อเข้ามานะครับเครดิตเงินสดจ่ายออกไปหรือถ้าเป็นการซื้อเชื่อก็ เดบิตซื้อเชื่อเครดิตเจ้าหนี้การค้านะครับอันนี้ก็คือจะ เป็นปกติทีนี้รายการซื้อเราบอกแล้วว่ามันจะคาดมันจะไปมีอะไรบ้าง ซื้อก็ต้องมีรายการอะไรครับ ตัวที่จะมาหัก กับซื้อเพื่อเป็น ซื้อสุทธิเราลองมองก่อนว่ามีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับตัวต้นทุนนะฮะ อันแรกก็คือ ค่าขนส่งเข้า เนื่องจากเราบอกแล้วว่าค่าขนส่งเข้านี้เป็น ส่วนหนึ่งของตัว ต้นทุนสินค้านะครับ มีค่าขนส่งเข้า มีอะไรครับมีรายการ ส่งคืน แล้วก็มีรายการ ส่วนลดรับนะครับนั่นก็หมายความว่าเรา ก็ต้องเปิดอีกสามบัญชีที่เกี่ยวข้องกันโดยบัญชีค่าขนส่งเข้าก็จะอยู่ทางด้าน เดบิตเพื่อเอามารวมกับยอดซื้อส่วน บัญชีส่งคืนสินค้าก็อยู่ทางด้านเครดิตเพื่อที่จะ เอามาหักกลบกับยอดซื้อเพื่อหาซื้อสุทธิ และส่วนลดรับก็เช่นเดียวกันก็จะมาหักกลบกับบัญชีซื้อเพื่อหา ซื้อสุทธิทีนี้เรามาดูว่า ในการส่งคืนเนี่ยนะครับ พอเราส่งคืนไปตอนเราซื้อเข้ามาเราเดบิตซื้อเครดิตเจ้าหนี้ พอเรามีค่าขนส่งเราก็ เดบิตค่าขนส่ง เครดิตเจ้าหนี้เช่นเดียวกันนะครับพอเราส่งคืนเราก็ ลดเจ้าหนี้ลง ด้วยการ เดบิตเจ้าหนี้ลงแล้วก็ไปเครดิตบัญชีซื้อนะครับเราได้ส่วนลดรับ เราก็เอาไปหักออกจากรายการเจ้าหนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ อันนี้ก็คือเป็นปกตินะครับทีนี้ ตัวเนื้อแท้ของบัญชีมีอีกลักษณะหนึ่งที่เราอันนี้ก็คือการบันทึกแบบที่เราเรียกกันว่า periodic คือบันทึก ผ่านบัญชีซื้อนะครับ ซึ่ง สำหรับตัว periodic เนี่ยเราก็จะเห็นว่าในระหว่างปีการที่เรา จำหน่ายสินค้าออกเราซื้อสินค้าเข้า ตัวนี้จะไม่มีการบันทึกที่บัญชีสินค้าเลยนะครับ แต่เราอาจจะมี บัญชีคุมสินค้าแยกต่างหากก็ได้นะเพื่อใช้ในการตรวจสอบหรือที่เราเรียกว่า ทำสต็อกนั่นเองนะฮะแต่ตัวบัญชีเองจริงๆเนี่ยจะไม่ถูกกระทบนั่นก็หมายความว่าตัวบัญชีที่ปรากฏอยู่ณวันต้นงวดก็คือรายการสินค้าคงเหลือต้นงวดนะครับ พอถึงปลายงวดเราก็ใช้วิธีการ ตรวจนับ นะครับตรวจนับแล้วก็ตีราคาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะบันทึกเป็นสินค้าปลายงวด จากนั้นก็เอา ต้นงวดมาตั้งบวกด้วยรายการซื้อนะครับ บวกค่าขนส่งที่เกิดขึ้นในตลอดปี หักออกด้วยรายการส่งคืนหักส่วนลดรับ นะครับแล้วก็ได้เท่าไหร่เป็นสินค้าที่มีเพื่อขายก็คือบวกกับต้นงวด จากนั้นหักออกด้วยปลายงวดก็จะเป็น ตัวต้นทุนนั่นคือการคำนวณ นะครับถ้าหากเราใช้ periodic เราก็ต้องคำนวณต้นทุนขายณวันปลายงวดด้วยการนำเอาตัวสินค้าต้นงวดตั้งหักบวกต้นทุน ขายทั้งหมดแล้วก็หักออกด้วยปลายงวดก็จะเป็นตัวรายการ สินค้าที่เราขายออกไปนะครับ ทีนี้พอ เรามาถึง ตรงนี้แล้วเนี่ย มันมีการบันทึกอีกแบบหนึ่งที่เราเรียกกันว่า perpetual ซึ่ง ปกติแล้วจริงๆคือ perpetual เนี่ยก็คือ แบบที่เรา บันทึกอย่างถูกต้องตามหลักการบัญชีก็คือเมื่อเราได้สินค้ามาจากการซื้อนะครับ เราก็จะบันทึกเข้าบัญชี สินค้านะครับเราได้สินค้ามาเราก็บันทึกเข้าที่บัญชีสินค้า เนี่ยคือได้มาจากการซื้อ นะครับ จากนั้นก็จะมีอีกรายการหนึ่งก็คือเรื่องของตัวค่าขนส่ง ค่าขนส่งเข้ามาก็บันทึกที่บัญชี สินค้า นะครับ ที่เราเราจะเห็นแล้วว่าตอนนี้ บัญชีสินค้าของเราก็จะถูก รวมไว้ด้วยตัว ราคาสินค้าเองกับตัว ค่าขนส่งที่เรา ได้รับสินค้าเข้ามานะครับ ทีนี้ถ้าหากพอถึงตรงนี้ปุ๊บเรามีรายการส่งคืนละ สินค้าซื้อเข้ามาแล้วมีการส่งคืนแล้วก็ เครดิตที่บัญชีสินค้าโดยตรงเลยด้วยรายการ ส่งคืนนะครับ พอเราชำระค่าสินค้าเราได้ส่วนลดก็ จะอยู่ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็หมายความว่า กลุ่มนี้ทั้งหมดถ้าหากเรามองเราก็รู้แล้วว่าตรงนี้ก็คืออะไรครับ กลุ่มของต้นทุนนั่นเองนะครับ กลุ่มของต้นทุน ซึ่งเราต้องมองก่อนว่า เมื่อสักครู่ที่เราคุยถึงเรื่อง ขายเนี่ยนะครับ ทั้งหมดนี้จะถูกบันทึกไว้ด้วย cost concept ก็คือ ราคาขายนะครับ ส่วนของตัวสินค้าทั้งหมดเลยตรงนี้ที่เราบันทึกเนี่ยนะครับ ก็คือ ราคาซื้อนะครับ ดังนั้นถ้าหากเราบันทึกบัญชีแบบ perpetual เนี่ย เรานำ ตัวบัญชีขายมาหักออกจากตัวสินค้าตรงนี้เลยเนี่ย เราก็จะได้เป็นตัว อะไรครับ กำไรขั้นต้น นะฮะดังนั้นเอ่อ perpetual เหมาะกับการบันทึกสำหรับตัวสินค้าที่มี รายการไม่มากนะฮะแล้วก็มี มูลค่าสูงนะครับที่ สามารถคำนวณแบบชิ้นต่อชิ้นได้นะฮะทำให้เห็นเลยว่า ผลกำไรในแต่ละล็อตหรือแต่ละชุดของสินค้าที่ขายไปนะ เรามี gross เท่าไหร่ นะครับเรามี gross profit เท่าไหร่ นะครับทีนี้ อย่างอื่นที่ตกหล่นมีไหมเอ่ยนะครับ อืม ตรงนี้ก็ โอเคนะครับ ไม่มีอะไรตกหล่นนะครับ ตรงนี้ก็คือเอ่อ periodic ก็คือเราบันทึกเข้าบัญชีซื้อ perpetual เราบันทึกเข้าที่บัญชีสินค้านะครับ ส่วนการขายก็เป็นปกตินะฮะเมื่อมีรายรับเข้ามาก็บันทึกที่ ขายตรงนี้ออกมีอีกอันหนึ่งก็คือ การบันทึกบัญชีขายถ้าหากเป็นกรณีของ perpetual เนี่ยเมื่อเรา ได้รับ เงินเข้ามาเราก็อะไรครับเดบิตอะไรครับถ้าหากเป็น perpetual ก็คือ เดบิต ลูกหนี้ นะครับ เครดิตขายหนึ่งชุดนะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งก็คือเราก็จะเดบิตบัญชี ต้นทุนขาย นะครับ เครดิตบัญชีสินค้า ซึ่งเจ้าตัวสินค้าที่เราเครดิตออกเนี่ยก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่า ตัวสินค้าที่ถูกโยกออกเนี่ยเราจะต้องเปิดอีกบัญชีหนึ่งแยกเอาไว้ก็คือ บัญชีต้นทุนขายซึ่งจะต้องถูกบันทึกไว้ที่ด้านเดบิตเสมอนะครับในการที่วัดผลก็คือ ซื้อเข้าหรือถ้าหากมองง่ายๆก็คือซื้อเข้า เข้ามาทาง ด้านนี้ นะครับ ตอนออก ก็ออกด้านนี้แต่ออกแล้วก็คือโยงไปเข้าบัญชีต้นทุนนั่นเอง นะครับดูเป็น step แล้วเราก็จะเข้าใจนะครับก็ไม่ต้องท่องจำนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาไว้พอตอนช่วงก่อนสอบตอนทำโจทย์ค่อยมาฝึกอีกครั้งหนึ่งเพื่อ ให้ทำได้ทันกับการสอบ ก็น่าจะเพียงพอนะครับจำหลักการให้ แม่นยำนะครับแล้วก็ ตอนสอบเดี๋ยวค่อยมาทบทวนกับการทำโจทย์นะครับโอเคครับอันนี้ก็ น่าจะเพียงพอสำหรับ ตรงนี้นะครับ เราจะ ไปขึ้นต่อกันในส่วนของตัว สินทรัพย์ถาวรกันนะครับสำหรับบัญชีเบื้องต้นนะครับอันนี้ก็คือเป็น เลคเชอร์สำหรับบัญชีเบื้องต้นซึ่งก็จะ ไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะเพราะว่าเราเรียนแค่เบื้องต้นนะครับเอาเท่าที่พอทราบพอเข้าใจกันนะครับโอเคครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ